ของขวัญปีใหม่ปีนี้นะคะ มอบสุขภาพที่ดีนะคะ ให้กับคนที่เรารักกันค่ะทุกคน ด้วยตัวนี้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของ Herboro นะคะ ทุกคนเป็นสารสกัดธรรมชาติ 100% Organic แท้นะคะ วันนี้จะมาแนะนำ3ตัวค่ะทุกคนก็คือมีเมล็ดบัวหลักนะคะ ผงบีทรูทนะคะ และก็เห็ดหัวลิงแป้งข้าวโพดค่ะทุกคน 3 ตัวนี้นะคะ เป็นสินค้าขายดีของ Herboro นะคะ เริ่มต้นกันที่เม็ดบัวหลักนะคะ เมล็ดบัวหรือ lotus seed นะคะ คือเมล็ดจากฝักบัวค่ะ อุดมไปด้วยวิตามิน A C E และโปรตีนเกลือแร่นะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ มีประโยชน์ในการช่วยบำรุงสมองประสาทและหัวใจนะคะ แล้วก็เม็ดเลือดให้หมุนเวียนดีนะคะ ช่วยในเรื่องของการนอนหลับนะคะ ตัวนี้มาในรูปแบบของชาค่ะทุกคน Organic แท้ 100%นะคะ ต่อมาก็คือเห็ดหัวลิงแป้งข้าวโพดค่ะ เห็ดหัวลิงนะคะ มาในรูปแบบของซุปแป้งข้าวโพดค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองค่ะ ลดความเครียดและโรคซึมเศร้านะคะ รักษาแผลทางเดินอาหารเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ ต้านมะเร็งนะคะ และอัลไซเมอร์ด้วยนะคะ ทุกคนประโยชน์เยอะมากๆ แถมเป็น Organic แท้ 100%ด้วยค่ะ และตัวสุดท้ายที่จะแนะนำนะคะ ก็คือผงบีทรูทค่ะทุกคนตัวนี้นะคะทำในรูปแบบของ spray dry นะคะ ตัวนี้นะคะขายดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีประโยชน์ต่อนักกีฬานะคะ ลดความเหนื่อยล้านะคะ เพิ่มพละกำลังจากไนเตรตนะคะ ต้านสารอนุมูลอิสระค่ะบำรุงโลหิตนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งวิตามินนะคะ สามารถนำผสมในเครื่องดื่มโยเกิร์ตสมูทตี้หรือช่วยเพิ่มสีสันให้อาหารได้ค่ะ 3 ตัวนี้นะคะที่แม่มาแนะนำนะคะ กดในตะกร้าได้เลยนะคะ ทุกคน